ตื่นนอนแล้วป้าลุงเอ้ย ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ เพิ่นนอนแต่หัวแลง ตื่นแต่เช้า สบายดีเด้อป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ กิ๊บไผ กิ๊บไผ กิ๊บไผ
กิ๊บไผ
กิ๊บบ้าน
กิ๊บบ้าน
กุญแจรถไผ
กุญแจรถป้าบุญ
ไปขับบึ้นๆ ไป ไป ไปขับบึ้นไป กระเป๋าเงินไผนี่ บ่ กระเป๋าไผนี่ กระเป๋าเงินไผ บูบูนี่ ฮะ ว้าย ตัวหนอน <laughs> ตัวหนอนอยู่ในต้นข้าวเอ้ย ตัวหนอนอยู่ในก้าเด้นี่ สิมีเจ้าหลาย สิมีเจ้าหลาย เฮ้ย เกลียด <laughs> เอ้ย ย่านนี่ ย่านนี่ แม่บ้าน บ่จกออกติลูก จกออกมายัง จกออกมาเฮ็ดหยัง โอ้ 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 บ่จกออกมาลูก บ่จกออกมาก็อย่า เอ้า คือโยนแนวนั้นลูกหลานนะ เก็บของใส่ละแม่ นี่ นี่ บ่หลิ้นนะลูก มันปักมือ หาย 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 เอาใส่ตะนั่นไว้ลูกไว้ อันนั้นคือเอาเลยลูก เอา เบอร์นี้เปิดไล่แล้วนี่ เปิดไล่แล้วนี่ นี่ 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 เปิดไล่นี่ สังคนมาหลิ้นจนเบิด เบิ่ง พับแม่นเด้อ นี่เด้อ พับแม่นเด้อ นี่ พับแม่นแล้ว
มีหมอ เอามา มีหมอ ไม่มีหมอ
ใสพ่อนะ พ่อยังบ่ฮอดอีกแล้วมื้อนี้กะ พ่อบุญยังบ่มาอีกแล้วมื้อนี้กะ เอาละ หั่น หั่น คันคอบ่ ฮะ หวัดไข้บ่ ฮะ บ่ลูก หวัดเป็นอะไร หึ หึ เป็นหวัดบ่บัดนี้ หวัดเป็นหวัดบ่บัดนี้ อยู่ๆก็เป็นน่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังก็ได้ บ่ ว่าสิเป็นหวัดจักแค่นี้ บ่ บ่ลูก ฮะ อุ้ย อ้ายแม่เบิ่ง หั่น โอ้ย เบิ่งหา เบิ่งหา อ้าปากให้แม่เบิ่งแหน่ อ้าปากให้แม่เบิ่งก่อน อ้าสิ เบิ่ง ไว
แม่
โดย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 
ใช่ ป้าบุญ
มีไผอีกบัดนี้
มีอีก
มีไผอีก
มีไผอีก
มีไผอีกบัดนี้ มีแม่จ่อยแล้วมีไผอีก มีแม่จ่อยแล้วก็มีพ่อบุญ แล้วก็มีไผบัดนี้ ไอปิดปากเก่งเนี่ย มันก็มีวาสนา มีวาสนาแล้วก็มีไผบัดนี้ มีเอื้อยหยังบัดนี้ มีเอื้อยหยัง มีเอื้อยพา
มีเอื้อยพา
มีเอื้อยคุ้ม
มีคุ้ม
มีสาวคุ้ม
มีสาวคุ้ม
สาวพา
สาวพา
มีบ่าวโจม มีบ่าวโจม แล้วมีไผอีกบัดนี้ มีบ่าวโจม มีน้องวาสนา มีพ่อตู้แม่ตู้
แม่ตู้ มีตู้เลย
บาดฮ้องหลายบ่ จึงเจ็บคอน่ะ แอะ สิบ่น่ะ หั่น แม่เว้าอยู่อย่าฮ้องดังหลาย ไผพาฮ้อง ไผพาลูกฮ้อง ฮ้องน่ะ ฮะ เอื้อยคุ้มบ่ เฮ้อ ไปไสลูก จะไปนาตู้อีกบ่มื้อนี้กะ
แม่
เออ
แม่ได้ป้าบุญมาหมู่เลย
ฮะ พ่อบุญเด้ พ่อบุญยังบ่ได้มา พ่อบุญยังอยู่ไกลๆพู้น ยังอยู่พู้น บักไกลๆหนึ่ง พ่อบุญอยู่ไกลอยู่กะเดี้ย มาหาลูกจ้ำอันนี้ บ่ คิดฮอดแล้วบ่ คิดฮอดแล้วบ่ คิดฮอดพ่อบุญบ่ บ่ ฮ้องแต่พ่อบุญ ฮ้องอยู่ซุมื้อ ดมผ้าลาวไปก่อนเด้อ คิดฮอดลาวก่อนเด้อ ดม ดม อ่ะ ดม อย่ากัดลูก ไผสิกัดผ้า จุด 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 คางน้อย คางน้อย แก้ม จมูก ตา คิ้ว หน้าผาก ผม หู หูวาด อันนี้หูวาด อันนี้ เด้อ เบิ่ง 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 แม่สิถามเบิ่ง ใช้ปากวาดนะ บ่ ปากอยู่ไส ลืมแล้วนี่ วาสนาลืมแล้วนี่ ปากน้อยวาดอยู่ไสเด้นี่ มาลูก ฮะ บ่ ลืมแล้ว ใช้ปาก หยังนี่ คางน้อยไผนี่ คางน้อยไผนี่ คางน้อยไผเด้นี่นะ ลมดีแท้ ลมดีแท้นี่ นอนเต็มอิ่มบ่ มาละ มานอนเต็มอิ่มบ่ ลมดีแท้ ไปลุกปะ ลุกปะ ลุกนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง วาดเฮ็ดหยัง แอะ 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 <laughs> ไปไสบัดนี้ วาดสิไปไส หืม แมวฮ้องแนวนั้นบ่ลูก แมวฮ้องแนวนั้นบ่ แมววัด แมว นาไผมีแมว นาไผมีแมว นาตู้มีแมวบ่ ฮะ
มีบ่ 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 หมา มี มี มี
ใส่หูวาดนะ ลืมแล้วจ้ะ เออ ปากวาดได้สะ ปากอยู่ไสนะ โอ้ คางวาดได้อยู่ไสคาง อ๋อ เก่งแท้ หูหลังแมบๆ อยู่ไส หูหลังแมบวาดนะ ตาวาดได้สะ ตาวาดนะ โอ้ คิ้วเด้ คิ้วเด้ คิ้ว หน้าผากอะนะ นี่คิ้ว นี่คิ้ว ใช่ปากจูวะนะ ส่งจุ๊บให้พ่อนะ ปากจูวะอยู่ไส บ่จักพร้อมบาดนี้ บ่จักซ้ำบาดนี้ จักอยู่ไสบาดนี้ อยู่ไส อยู่ไสปากจูอะ โอ้ สบายดี โอ้ย แม่ลืมบอกว่า สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อ สบายดีงามๆ เด้อ สบายดี สบายดี โอ้ ส่ำนี้ก็เก่งแล้ว ส่ำนี้ก็เก่งแล้ว เก่งนะจ้า ทู โอ้ เก่ง อะ เก่งแท้อันนี้ อะ เก่งแท้อันนี้นะ อะ เก่งแท้ลูกแม่จ่อยนี่นะ อะ ลูกแม่จ่อยนี่คือเก่งแท้นะ เออ ลูกพ่อบุญบ่ บ่ ลูกสาวพ่อบุญบ่ โอ้ เมื่อคืนนี้บ่ได้คุยนำพ่อซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้บ่มีสัญญาณ พ่อส่งเสียงมาบอกซื่อๆ มื้ออื่นสิโทรหาว่ะ พ่อบุญเนาะอยู่บ้านชายโสดเลยบ่จัก อันนี้ลาวบ่มายังบ่จัก อันนี้บ่อยู่กระตุ๊บน้อยเลยบ่จัก <laughs> บ่มาหาลูกซ้ำบ่จัก อันนี้ บ่ วาสนาก็บ่โทรหาลาวอันนี้ หืม ตึงนึงตึงนึงตึงนึงตึง ตึงนึงตึงตึงนึงตึง อยากไปนาตู้บ่มื้อนี้กะ ฮะ พังเบิ่งก่อนลูกเด้อ ส่ำฝนบ่ตกจั่งไปเนาะ อีหล่าอยากไปบ่ บ่ เจ้าอยากไปนาตู้บ่ ฮะ อยากไปหาน้าบ่าวบ่ หาแม่ตู้บ่ ฮะ อยากไปเล่นนำเอื้อยนาจ้ะ บ่ ฮะ ฮะ ไอ้พาเฮ็ดหยัง ตุ่ม หืม ฮะ แมวบ่ แมวบ่ โอ้ พอแล้วนะ อย่าลมได้นะเฮ้ย ไป ลมได้ลมเอาแท้ผ้าฮะ คิดฮอดเอาแฮงบ่ ดมอยู่นั่นแหละ โอ้ สิมาก็มาเด้อ พ่อบุญเอ้ยจ้ะ วาสนาคิดฮอดได้หลายจ้ะ เที่ยวดมแต่ผ้านี่นี่ เที่ยวดมแต่ผ้า ฮะ
มุดคบ
มุดคบ ใช่ลูก
ไม่ใช่มุดคบ
เออ มุดคบบ่ อ่ะ ตบหน่อยติ ตบมันได้ไหม เป๊ะ
แต่ละพ่อแม่
เป๊ะ
แต่ละพ่อแม่ได้บุญ
ยุบมุดนะ แม่ตีมันเด้อ หมดนะ ตบยุงบ่ ว่าตบยุงบ่ ฮะ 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 ตบยุงบ่ บ่มีแล้วลูก มันบ่มีแล้ว โป้งเหน่ง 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 ขี้ค้านแท้ ตื่นนอนมาบิดเบือนบิดเบือนอยู่ ชวนลุกก็บ่ลุกอันนี้ ตำข้าวเบือไปเกือนกๆ จกขี้แฮ่แหย่ฮูคอ เบิ่ง ตำข้าวเบือแล้วไปเกือนกๆ จกขี้แฮ่แหย่ฮูคอ แหย่ฮูคอ ตำข้าวเบือ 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 เกือนกๆ จกขี้แฮ่แหย่ฮูคอ โส้งก็น้อยแหละ ชุดนอนก็ได้ น้อยบ่แล้ว พู้น เขินปูเปิงเยิงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้หาซื้อใหม่ให้เพิ่นจักชุด บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าให้วาสนาแต่โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้ว ชุดตั้งแต่แรกเกิด อันชุดตั้งแต่แรกเกิด แต่ยังน้อยอันซื้อให้เพิ่นเรื่อยอยู่ ฮะ หือ หือ ฮะ โอ้ โอ้ สำลักน้ำลายบ่ สำลักน้ำลายบ่ ว้าย สำลักน้ำลายบ่ โตหยังดอก หือ หือ แมว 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 ไปลูกไป น้องวาสนา ไป ไปอาบน้ำไป อาบน้ำไป ก็บ่งามแล้ว แปรงฟันไป
No, no, no.
ไป สิโนนั่นไหลดอก ฮะ อยากเข้าห้อง อยากเล่นอยู่ห้องนี้ เอาบ่ออกบ่ซะข้างนอกฮะ บ่ ไปบ่ ไปบ่ ไป ไปอยู่นอกไป อยู่นอกไป ตึม ตึม ไป ไป ไปอยู่นอกไป ไป ปูไต ปูไต บาด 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 วาสนาอยู่นำอาทองเด้อ เด้อ แม่จ่อยไปหลาดก่อนเด้อ เด้อ แม่จ่อยไปซื้อกับข้าวก่อนเด้อ ลูกอยู่กับเอื้อย อยู่กับอาทองเด้อ ได้บ่ บาดสิอยู่บ่ อยู่นำอา ไปอยู่นำตู้ว่าซะ
ไป
ฮะ อยู่นำตู้บ่
อยู่นำตู้
อยู่นำอา อยู่นำอาบ่ อยู่นำอาทองเด้อ อยู่นำอาทองถ่าเด้อ เด้อ แม่จ่อยไปกับเอื้อยพาเด้อ ไปอยู่นำตู้บ่ซะ อยู่นำตู้บ่ บ่ ฮะ อยู่บ่นำตู้ อยู่บ่นำตู้นะ ได้ยินบ่แม่เว้านั่น โอ้ ได้อยู่นำเอื้อย ได้อยู่นำอาแท้ๆ บาดนี้ ได้อยู่นำอาแท้ ไป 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 ไปอยู่นำอาไป
No, no, no.
No. ไปนำบ่ซะ ไปนำบ่
ไปนำบ่ ไปเอาสิ
ไปนำแม่บ่
ไปแม่จ่อย
ไปนำแม่จ่อย
แม่จ่อยไป
ไปลาด
ไปตลาดปะปุ
บัดอยู่เฮือน
ไปตลาด
อยู่เฮือนนำอาเด้อ
No, no, no.
เด้อ
No, no, no.
เอ้า แม่ยังสิมาอยู่ แม่ยังสิมาอยู่ได้ <laughs> โอเค โอเค เบิ่งแม่สิให้เลือก อยู่นำอากับอยู่นำแม่ตู้ ว่าสิอยู่นำไผ ฮะ อยู่นำไผ อยู่นำไผ มาตอบแม่ก่อน ไวๆ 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 ตอบแม่ก่อน ไว ไว สิไปนำบ่ ไปนำ อาบน้ำนะ ไปลุกอาบน้ำได้นี่ ถ้าสิไปนำนะ
No.
บ่ไปบ่ แม่นบ่ อยู่ห้องแม่นบ่ ว่าสิอยู่ห้องผู้เดียวท่าบ่ อุ้ย ย้านเด้อยู่ห้องผู้เดียว แม่จ่อยบ่ปะแม่นดอก แม่จ่อยบ่ปะแม่นดอกนี่นะ แม่จ่อยสิไปตลาดกับเอื้อยพา ไปตลาด ว่าสิอยู่นำตู้หรือสิอยู่นำอา แม่ถามอีกสองครั้งนี่ เจ้าสิอยู่นำไผ
No, no, no.
เจ้าสิไปนำบ่
No, no, no.
หืม เจ้าสิไปนำแม่จ่อยบ่
No, no, no.
บ่ เออ อยู่นำอาบ่
No, no, no.
อยู่นำแม่ตู้บ่ เออ อยู่นำแม่ตู้ โอเค
No, no.
อยู่นำตู้บ่ อยู่นำน้าบ่าวล่ะบ่ บ่ อยู่นำบ่าวบ่ โอเค เดี๋ยวแม่ไปส่งให้ อย่าไปอยู่นำบ่าวบ่ บ่ ไปนำแม่บ่
ไป
ฮะ จักอยากไปพี่น้องเอ้ย เว้าไปตลาดเพิ่นได้ซื้อของหลิ้นเด้ บ้านจะอยู่เฮือนท่า เดี๋ยวแม่พา ปะแม่นเฮือนอาทอง อยู่กับอาทอง อยู่กับเอื้อยกาด แป๊บเดียว ได้บ่ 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 ได้ไหม ได้ไหม
โอเค โอเค โอเค
โอเค โอเค วะ
โอเค โอเค
เออ ฉันสิไปนำแม่ ต้องไปแปรงแข้ว ไปอาบน้ำ ลุก เร็วๆ ลุก ย่าง ไป ไปลูกไป เจ้าสิไปแล้วบ่ จะไปแล้วไปอาบน้ำได้ไหม ไป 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 โอเค โอเค โอ้ อยากไปแฮงอีหลีอันนี้ อยากไปนำแม่แฮงอีหลี ปิดพัดลมก่อนแล้วอะ ว่าสิไปไส
ไปเลย
เอาบอกป้าลุงแม่ บอกป้าลุงแม่ ฉันสิไปบ่ บอกป้าลุงก่อน ไป มาธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อนค่ะ มาสบายดีก่อน มาสบายดีก่อน นี่ นี่ นี่
ตื่นมา
บอกป้าลุงก่อน ไปอาบน้ำก่อนเด้อ
ลูกอาบน้ำแล้วแหละ
หลานไปอาบน้ำก่อนเด้อป้าลุง
โน โน เอาไป
หาดิ้นต่ออีกเลย พังแม่เว้านะ ธุจ้าก่อน ธุจ้าก่อน หาเสียงรถพ่อตู้มาเลย ตู้มา ตู้มาจักนี่ เอาไว้ ธุจ้าก่อนไป โอเค สำหรับพี่น้อง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พาวาสนาอาบน้ำก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงเด้อ ที่เข้ามารับชมโดยที่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ธุจ้าลูกหลาน ธุจ้า จ้า นี่เอาแพใส่ที่บ้านนี่ จ้า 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 บัดนี้จ้า จ้า จ้างามๆ สบายดี